จังหวะแรกยังเลี้ยงได้ปุ้งแต่จังหวะสองเหมือนว่ามีคนจะวิ่งเข้ามาปุ้งแล้วแวร์ไอโวแตะลงไปกับปุ้งแตะลงไปทีนึงกับปุ๊บเพื่อแต่คือการแตะแล้วยาวบอลไม่ออกหลังไปเงี้ย
แต่หลบ ผมว่าไม่ได้
ปี๊ดจะเป่าว่า
แต่ไอ้จะเป่าอ่ะมันก็คงได้แหละ
มันก็ถือว่ามันก็ถือว่าหนึ่งสองสามอะแต่ถ้าเกิดแล้วก็แล้วแต่กรรมการอธิบายถ้ากรรมการอธิบายว่า
ไอ้จะเป่าอ่ะมัน มันก็ ใช่ แต่มันบอกว่าผมเป่าให้ไปแล้วครับผมให้เล่นผมให้ได้เปรียบไปแล้วครับ
จังหวะเนี้ย เออผมให้ผมให้เปรียบแล้วแล้วแล้วจังหวะน้องเนี้ยแตะมึงจังหวะแรกอะผ่านจังหวะสองปุ้ง
อ๋อผมรู้แล้วพี่มันดูแบบนี้ด้วยมันดูจังหวะว่าหลุดมากี่คนด้วย จังหวะแบบเมื่อกี้ที่มันให้เล่นต่อที่ว่าฟาวล์แล้วมันหลุดมาสามคนอ่ะ
คนไหนวะจังหวะไหนวะพี่ดูอยู่นะวะ
จังหวะที่ว่ามันหลุดสามคนแล้วพี่โกยจิ้มออกอ่ะ ที่ว่าเขาให้เล่นต่อจากกลางสนามมาแบบที่ว่าไอ้กั๊กมันเข้าเป้งแล้วฟาวไอ้ไอ้กั๊กโดนเข้าอ่ะ เป้งแล้วฟาวใช่ป่ะฟาวแต่เขาเล่นต่ออ่ะ
อ๋อ
ต่อได้แล้วเขาหลุดสามอ่ะสามหนึ่งสามสองอะไรน่ะนั่นแหละเขาเลยให้เล่นต่อเลยเพราะว่ามันได้เปรียบไง
อืม
เล่นต่อมาแล้วมันได้เปรียบเยอะ
คือทีมเขาได้เปรียบอยู่
ทีมเขาได้เปรียบ
ทีมบางลำเจียกได้เปรียบเล่นต่อ
ใช่บางละเกียดได้เปรียบ จังหวะที่กั๊กมันโดนเข้าตรงเนี้ย
อ่ะอ่ะอ่ะเราลองดูกูก็บางทีก็ต้อง
มันโดน
เราก็ไม่ได้โดยตรงนะ
หาดูหน่อย
เอาแล้วกลับมาสู้กันต่อในครึ่งเวลาหลังครับแม่ฝนก็ต้องบอกว่าตอนนี้เริ่มจะซาลงไปแล้วครับ
โตโตโต
เนี่ยต้องเป็นการแก้เกมของ Yamin ครับ ลูกเกมในครึ่งเวลาแรกไม่ได้เป็นรองเลยครับ แม่มาโดนประตูต้องบอกว่าจังหวะนั้นเนี่ยผิดพลาดแค่ครั้งเดียวเอาแล้วจังหวะนี้โอ้โหตัดสินใจยิงไกลเลยครับสำหรับ Yamin ครับ เมื่อสักครู่เป็นพี่หนุ่มครับได้กดด้วยขวาครับแม่ไม่ปล่อยบอลตกเลยครับยิงสวนเลยครับแต่ว่าไม่ตรงกรอบจังหวะนี้หลุดกรอบไปเองครับ
เดี๋ยวเงินเดี๋ยวเงินเดียดอลลาร์ เดียดอลลาร์เดียดอลลาร์นีออนนีออนนีออน
โอ้แล้วกัดจังหวะนี้พาเองจิ้มไม่ตรงกรอบอีกครับโอ้โหมันจะกึ่งยิงกึ่งผ่านเข้ามาในกรอบเขตโทษครับ
โอ้ย
โอ้จังหวะนี้ ไม่ตรงกรอบแล้วก็หลุดออกไปเองครับ
ใช่
เป็นลูก ทุ่มครับบางลำเจียก
ลื่น
โอ้โหลื่นครับ
ซ้อมมาอีกวันนี้
ยังมงทิ้งออกข้างครับเป็นลูกทุ่มของ Yamin ทางด้านซ้ายครับ พี่ดอน ขอกลับมาใหม่ครับพี่ดอน
ร้อน
พี่อ้น
อะไร
แล้วลูกนี้ยังไงครับฟาวล์แฮนด์บอลครับแล้วผู้ตัดสินเดินมาแจกใบเหลืองเลยครับให้กับพีเตอร์ครับ สำหรับ Yamin โอ้เมื่อสักครู่ไปตั้งใจใช้มือครับ อุ้ยแล้วหลุดมาจังหวะนี้ทางขวา Yamin ให้จังหวะแรกไม่ได้จังหวะสองลูกนี้ ได้หรือเปล่าครับ ยิง
เอ้า
โอ้โหไม่ได้ประตูครับเหลือเชื่อจริงครับเนี่ยสองเสาสองจังหวะที่น่าจะได้ครับโอ้โหยิงไปตรงเสาแรกเสาสองก็แล้วครับโอ้ Yamin วันนี้ดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ต้องพยายามเดินหน้าต่อไปครับเนี่ยความพยายามอยู่ที่ไหนครับ ต้องบอกว่าเมื่อวานก็มีให้เห็นกันมาแล้วครับได้ประตูในช่วงทดเจ็บครับเมื่อสักครู่เนี่ยไปชนเสาแล้วเด้งมาหาผู้รักษาประตูครับ โอ้บอลมันค่อนข้างจะลื่นครับ เป็นลูกทุ่มครับจังหวะนี้ ช้าง แหวกกลางสวยแล้วยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โหนี่ครับ ทีเด็ดของบางลำเจียกเลยครับลูกยิงไกลของช้างครับเกมที่แล้วต้องบอกว่า ก็ทำประตูได้จากลูกแบบนี้ครับยิงไปสองประตูเกมนั้นครับ โอ้โหวันนี้เอาอีกแล้วครับนี่ครับ เป็น ประตูที่สองให้กับทีมครับแล้วเป็นประตูแรกของตัวเองครับสำหรับบางลำเจียกครับช้างครับ ก็ทำประตูได้ค่อนข้างจะต่อเนื่องเลยครับ ก่อนหน้านี้เป็น Yamin ครับโอ้โหน่าจะได้ประตูตีเสมอเหลือเกินครับแต่ว่าทำไม่ได้ครับ วันนี้ดวงไม่ค่อยจะเข้าข้างเท่าไหร่ครับ
อ้าว
โอ้แล้วจังหวะนี้ยังไงครับ ตั้งใจใช้มืออีกแล้วครับโอ้โหกรรมการเดินมาแจกใบเหลืองโดยไม่ลังเลครับ ไอ้จังหวะมันอาจจะลื่นแล้วไปตั้งใจใช้มือครับ โอ้โหลูกนี้เสียท่าเลยนะโดนใบเหลืองแบบไม่น่าโดนครับ โดนกันไปคนละใบครับสำหรับ Yamin กับบางลำเจียกครับ กรณีเดียวกันเลยครับตั้งใจใช้มือเล่นบอลครับ กระดกมาพี่ดอน ข้างหน้าไม่ไม่ถึงครับ อ่านยังเตะทิ้งออกข้างไม่ได้ครับยังเป็นลูกทุ่มทางด้านขวา Yamin พี่ลินทุ่มมาจังหวะนี้ โอ้แล้วไก่จะพาไปกรรมการ น่าจะให้ฟาวล์จังหวะนี้เป็นฟรีคิกขึ้นมา
อืมไม่ต้องฟังมากให้พูดเลย
เอาเป็นลูกทุ่มครับขออภัยครับ ทุ่มมาไก่กระดกเข้าในลูกนี้โอ้โหเตอร์ยิงไม่ โดนไม่เต็มครับแม่บอล ฉลับแล้วก็หลุดออกข้างไปครับ หลุดออกหลังครับ เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาจากปากประตูบางลำเจียกครับ แม่สองต่อศูนย์เนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้เป็นงานหนักสองเท่าเลยครับสำหรับ Yamin ครับ อ๋อแล้วโอ้โห โดนใบเหลืองไปแล้วด้วยครับแม่ระวังนิดนึงครับ โอ้สนามมันค่อนข้างลื่นอย่างที่บอกยังไงเข้าบอลระมัดระวังกันนิดนึงครับ จังหวะผ่อนได้ก็ควรจะผ่อนครับ พีเตอร์เปลี่ยนแกนทางขวาลูกนี้ถึงหรือเปล่าครับ โอ้โหเป็นพี่หนุ่มครับจังหวะสุดท้ายทำบอลหลุดออกหลังไปเองครับ เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาจากปากประตูบางลำเจียกครับเตี้ยเล่นสั้นๆครับกัด โอ้แล้วลูกนี้พาขึ้นมาเองเลยครับบอลติดเท้าเหลือเกินครับกัด บอล ให้เข้าใน โอ้โหแล้วจังหวะนี้ยังไปปั๊มบอลกันแล้วออกข้างครับเป็นลูกทุ่มทางด้านซ้ายของบางลำเจียกครับ เวลาก็หมดลงไปเรื่อยๆแล้วตอนนี้ต้องพยายามหาประตูตีไข่แตกให้เร็วที่สุดครับสำหรับ Yamin โอกาสเนี่ยก็มีหลายต่อหลายครั้งครับวันนี้น่าเสียดายครับ ทำกันเอ้าแล้วโอ้โหดูครับแม่ใจเย็นเหลือเกินครับผู้รักษาประตู การ ช้างตรงกลาง หลบสองคนลูกนี้ไม่ได้ครับแม่ยังเป็นไก่ครับอย่าทิ้งออกข้างไปตอนนี้เอาไก่มาเล่นทางด้านริมเส้นบ้างครับ เป็นผู้เล่นที่มีความเร็วแล้วก็ไปกับบอลได้ค่อนข้างดีครับ พี่ดอนกระดกลูกนี้แล้วไก่หลุดขึ้นมา โอ้โหเตะจังหวะแรกพยายามจะปาดกลับมาให้พี่เตอร์ทางด้านซ้ายเนี่ยเตะไม่โดนครับ โอ้โหโดนผักขาครับโอ้แล้วดักบอลได้อีกแล้วพี่หนุ่ม ให้มาก็ไม่ถึงครับ เก็บบอลได้ครับบางลำเจียก เอาแล้วยังไงครับโอ้โหเป็นผู้รักษาประตูครับจังหวะนี้ยัง ออกมา super save ได้ครับ โอ้แล้วมีการบาดเจ็บแล้วเตะทิ้งออกไปก่อนเลยครับ โอ้จังหวะที่พยายามจะเข้าไปชาร์จบอลเมื่อสักครู่ครับเจ็บเลยครับ Yamin โอ้น่าจะเป็นการเปลี่ยนตัวเลยครับจังหวะนี้เล่นต่อไม่ไหวครับดูเป็นไก่ด้วยครับตัวสำคัญในแนวรุกเลยครับ โอ้โหเนี่ยตอนนี้มีปัญหาแล้วครับแนวรุก ต้องดันพี่อ้นขึ้นมาเล่นเป็นตัวรุกอีกคนครับสำหรับ Yamin มีพีเตอร์กับพี่หนุ่มอยู่ตรงกลางครับ โอ้แล้วโหม่งเข้าในลูกนี้
ที่วัด เอาหัวโผล่ตามไปดู
จังหวะนี้กรรมการให้ฟาวล์มา นี่ครับ จังหวะที่แม่กรรมการเป่าฟาวล์แล้วก็เดินมาขอโทษกันครับแม่จังหวะปะทะกันต้องบอกว่าเป็นตัวอย่างที่ดีเลยครับต้องขอขอบคุณจริงๆครับ เป็นฟรีคิกบริเวณกลางสนามครับในวงกลมกลางสนามเลยครับโอ้โหระยะค่อนข้างจะไกลไปนิดนึงแต่ก็ไม่แน่ครับ ยิงได้กันมานัดต่อนัดแล้วจังหวะแบบนี้แต่ว่าไกลก็ไกลแต่ว่าพอดีก็พอดีครับแม่มีระยะให้บอลมันฮุกลงครับ เป็นพี่ลินครับเล่นลูกสูตรอ้าวแล้วไม่ดีจังหวะนี้เสียท่าเลยครับหลุดเดียวขึ้นมาโอ้โหนี่จะคุณจับบอลไม่ดีครับ โอ้โหว่าจะกู้เนี่ยบอลมันฉลับไปเองครับ โอ้เราเตะขึ้นมาสวยครับจังหวะนี้โอ้เป็นกัดครับเนี่ยช่วยทั้งลุกทั้งรับครับกัด ยังได้เป็นลูกทุ่มครับทางด้านซ้ายครับ Yamin แล้วทุ่มยกขาอีกแล้วครับ Yamin เสียทุ่มเลยครับ จังหวะทุ่มเนี่ยก็ต้อง ต้องบอกวันนี้มีการทุ่มฟาวล์กันหลายครั้งเหลือเกินครับ อาจจะรีบเกินไปครับ จริงๆการทุ่มให้ถูกต้องเนี่ยก็คือขาไม่ยกครับแล้วก็ทุ่มสุดแขนครับ กลับมาดูเกมกันต่อครับเวลาก็หมดลงไปเรื่อยๆครับอ่านหลอกสวยจังหวะนี้ให้ออกมาทางซ้ายครับเป็นกัดครับ ออกเป็นช้างครับ กัด เพื่อนมีเติมทางขวาแล้วจะจ้ำกลับไปลูกนี้ไม่ได้ครับแต่ยังเก็บได้ครับกัดออกบอลไว้กับตัว โอ้โหแล้วเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยคล่องจริงครับจังหวะนี้ทำหลุดออกข้างไปเองครับ พี่ดอน แล้วจะหลบสองคนลูกนี้แม่ บอล ยังโดนพี่ดอนครับแย่ทิ้งออกข้างไปลูกทุ่มครับ บอล แต่ดูว่าบอลยังติดขาอยู่ครับย้อนกลับมาพี่อั๋น เปิดยาวขึ้นมาทางซ้ายครับทิ้งมาที่ว่างลูกนี้ จับบอลแรกลงแล้วพยายามจะใช้สปีดลูกนี้ก็ โอ้แต่ยาวเกินไปเยอะเลยครับ เวลาเหลือแปดนาทีเศษๆแล้วเป็น Yamin ที่ต้องพยายามหาประตูตีไข่แตกให้เจอครับ ช้าง ให้ออกมาทางซ้ายกัด แล้วแม่จับจังหวะนี้ยังเป็นพี่ดอนครับแก้ไขออกมาได้ครับ เตอร์ปั๊มบอลกันแล้วก็เป็นกัดเนี่ยลงมาช่วยเกมรับอีกครับ ตัดสินใจเตะทิ้งออกข้างไปเลยครับเอาปลอดภัยไว้ก่อนครับจังหวะนี้ครับ จังหวะนี้ได้เป็นลูกทุ่มของบางลำเจียกทางด้านซ้ายครับ โอ้ฝนก็ยังยังไม่หยุดตกครับ เป็นบางลำเจียกครับเกมผ่านมาประมาณสิบสองนาทีเศษในครึ่งเวลาหลังครับนำ Yamin อยู่สองประตูต่อศูนย์ครับ อุเหลาช้าง ขวา บอล แบงค์เล่นกันสองคนครับตอนนี้ครับไปสุดเส้นครับ โอ้แล้วแม่จังหวะนี้บังอยู่แล้ว ผู้กรรมการให้เล่นต่อจังหวะนี้ครับ อ่าน กัด ช้าง โอ้โหยิงลูกนี้ก็ยังไปติดบล็อกครับพี่ลินยังมาช่วยบล็อกไว้ได้ตัวสุดท้าย แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวสำหรับ Yamin ครับโอ้โห น่าจะเป็นการถอดพี่ดอนออกครับ เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาจากปากประตูของ Yamin ครับเล่นลูกสั้นเลยครับ โอ้ตอนนี้ต้องขยับพี่ลินขึ้นหน้าบ้างครับสำหรับ Yamin อ้าวแล้วจังหวะนี้โมงแถวสองยิงยังปัดทิ้งออกไปได้ครับโอ้ผู้รักษาประตูยังย้อนกลับไปทันครับ โอ้โหแม่เกมจะไปเนียนไม่ได้ครับเมื่อสักครู่เจอการเปิดยาวของ Yamin เกือบจะได้ผลเหมือนกันครับ แล้วยิงลูกนี้ก็ยังไปติดบล็อกครับยังสกัดทิ้งกันออกมาได้ครับแล้วกระดกหลบสวยครับบางลำเจียก ให้ทะลุช่องมาช้างหลุดเลยครับทางซ้ายมีเพื่อนแล้วปาดมาลูกนี้เตะไม่โดนอีกครับ โอ้โหแม่จังหวะทำเร็วแล้วครับสำหรับบางลำเจียกลูกนี้เตะไม่โดนเองครับ แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวอีกคนครับจะเอาพี่โกลงมาครับ พี่ลินให้ขนาดเส้นมาจังหวะนี้พี่หนุ่มตามไปเก็บไม่ออกด้วยครับแล้วจังหวะสุดท้าย โอ้โหส่งกลับหลังมาแล้วก็ทำหลุดออกไปเองครับ พี่อัน เปิดยาวเลยครับพี่ลินมงเช็ดมาทางซ้ายลูกนี้แบงค์ เอาแล้วไปแกล้งบอลกลับมาได้ไหลมาซ้ายสุดบอลยิงไปตรงตัวโอ้โหจังหวะสองอ้นเตะทิ้งขึ้นหน้ามาแล้วกลายเป็นดีครับพีเตอร์ โอ้โหลูกนี้มีเพื่อนอยู่ที่เสาสองตั้งใจจะจ่ายไปให้ครับแต่ว่าบอลมันลึกออกหลังไปเองครับ แล้วจะเปลี่ยนตัวอีกคนหรือเปล่าเนี่ยครับ โอ้โหมีการขยับตำแหน่งแล้วครับสำหรับ Yamin ครับ โอ้แล้วการจังหวะนี้โอ้โหยังช่วยได้ครับพี่อั๋นซ้อนจังหวะสองแล้วเมื่อสักครู่แม่กัดไปพลาดครับ ไปสกัดทิ้งออกไปเลยครับพี่ลิน โอ้โหดูแล้วตอนนี้เหมือนหลังบ้านทั้งคู่เนี่ยจะเปิดแลกกันเลยครับเป็นบางลำเจียกที่ยังนำอยู่สองประตูต่อศูนย์ครับเหลืออีกสี่นาทีเศษๆครับ พี่ลินตัดบอลได้แล้ว โอ้จังหวะนี้รอบอลนิดนึงพี่ลินยิงด้วยซ้ายแล้วฉลับออกหลังครับโอ้กดดันหนักเลยครับ Yamin ยังแก้ไขกันออกมาได้ครับ อยู่ในช่วงสี่นาทีสุดท้ายครับ แล้วก็จะเปลี่ยนตัวอีกคนครับตอนนี้จะเอาพี่ปีเตอร์ครับออกมาก่อนครับ โอ้โหเล่นไปค่อนข้างเยอะมีโอกาสยิงด้วยวันนี้ไม่น่าเสียดายครับทำประตูไม่ได้ครับ เอาพี่ดาวลงมาครับ ไปสกัดทิ้งลูกนี้บอลน่าจะออกหลังไปก่อนแล้ว โอ้โหถ้าเกิดว่ามาตีไข่แตกได้ช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยมีลุ้นเลยครับสำหรับ Yamin ครับ กดดันหนักเลยครับตอนนี้ขึงเกมลุกอยู่หน้าปากประตูของบางลำเจียกครับ เปิดยัดมาแล้วลูกนี้ จังหวะสองยิงไม่ตรงกรอบอีกครับ Yamin โอ้โหเมื่อสักครู่ผู้รักษาประตูรับไม่อยู่ครับจังหวะแรกครับแล้วพี่อ่านเล่นเร็วเลยครับทิ้งมาที่ว่างลูกนี้ออกข้างอีกครับ ทุ่มเร็วเลยครับ Yamin คลายบอลออกมาทางซ้ายครับ พี่ลิน ลูกนี้กัดเอาดูว่าความเร็วลูกนี้ยิงไปติดผู้รักษาประตูออกหลังครับ ยังเป็นลูกเตะมุมครับ แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวกันหลายคนเลยครับสำหรับ Yamin ครับ ครับ แล้วยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ
ตอนนี้
โอ้ดูครับ Yamin จะโต้กลับเร็วไม่ได้ครับ โอ้โหแล้วเสียบอลให้กับบางลำเจียกครับบอล ขึ้นมาคนเดียวทางซ้ายแล้วจังหวะนี้โอ้โหช่วยกันสองคนแม่แล้วยังไปแย่งบอลกลับมาครับ จังหวะสุดท้ายโดนแหย่ทิ้งออกหลังไปเลยครับ จบจากเกมคู่นี้จะเป็นเกมบิ๊กแมตช์ครับ ดาร์บี้แมตช์เลยครับเป็นแบล็กอีเกิลจะเจอกับอากาศครับ เหลือนาทีเศษๆในครึ่งเวลาหลังครับบางลำเจียก ยิงอีกครั้งหนึ่งชันแล้ว ยังได้เป็นลูกทุ่มครับ เอาเตะมุมก็ขออภัยครับ ชิปมาตรงกลางแบงค์ แล้วแปะไปทางซ้ายบอลยิง โอ้โหต้องชมผู้รักษาประตูครับวันนี้ ช่วยเซฟได้หลายต่อหลายครั้งครับแม่ เปิดเร็วเลยครับเตี้ยไม่แม่นครับจังหวะนี้ออกข้างไปเองครับ นาทีสุดท้ายครับ ก่อนจะทดเวลาบาดเจ็บสองนาทีครับสำหรับครึ่งเวลาหลังครับ ลูกนี้ไม่ไว้ใจครับมงทิ้งออกหลังไปก่อนครับ เตะมุมทางด้านซ้ายครับ Yamin แต่แล้วปัดทิ้งออกมาแถวสองยิงไม่โอ้โหเนี่ยยังไม่ได้ประตูอีกครับพี่ลิน โอ้แล้วหลุดสามคนจังหวะนี้
โอ้โห
แบงค์สี่ห้าคนครับบางลำเจียกแล้วเตะไม่โดนโอ้โหจังหวะนี้สองคนของ Yamin ครับช่วยกันแก้ไขออกมาได้ครับ ยังไม่พ้นอันตรายครับกัดยัดมาแล้วลูกนี้หม่งไม่ตรงกรอบครับจังหวะสุดท้ายครับ โอ้โหจังหวะเมื่อสักครู่เนี่ยสี่ห้าคนครับบางลำเจียกไม่ได้ประตูที่สามครับ พี่โอนเปิดยาวมาลูกนี้เก็บบอลแล้วก็แม่ลึกถึงผู้รักษาประตูครับ โอ้โหในแดนหน้าต้องบอกว่าถอด พี่ปีเตอร์กับไก่ออกไปเนี่ย แม่เกมค่อนข้างจะตื้อครับแนวรุกของ Yamin ครับแต่มีโอกาสก็มีโอกาสหลายครั้งครับแต่ว่าวันนี้ ดวงไม่มีจริงๆครับยิงชนเสาชนคานเป็นว่าเล่นเลยครับ โอ้โหน่าเสียดายครับก่อนหน้าที่พวกเขาจะโดนประตูที่สองเนี่ยมีโอกาสจะตีเสมอหลายต่อหลายครั้งครับจังหวะหลุดเดี่ยวครับ ทำไม่ได้ครับสำหรับ Yamin วันนี้ถ้าเกิดจบด้วยสกอร์นี้ จะไปโทษใครไม่ได้เลยครับ
ฟ้ามันฝนฝนตก
เลฟ โอ้โหแล้วยังไงครับจังหวะนี้กรรมการแม่เดินมาให้ฟาวล์ครับ เล่นเร็วเลยครับสำหรับ Yamin ให้ขึ้นมาทางขวาลูกนี้แม่ผู้สาประตูออกมาบังหลุดออกหลังไปเองครับ อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วตอนนี้ทดสองนาทีเนี่ยก็ทดมาพอสมควรแล้ว เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาครับอ่านเล่นสั้นครับ แล้วก็ หมดเวลาการแข่งขันก็ขอเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามเลยครับโอ้โหจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยครับเกมระหว่าง Yamin กับบางลำเจียกครับ เป็นบางลำเจียกครับวันนี้เอาชนะไปได้สองประตูต่อศูนย์ครับ ยังไงขอเชิญทั้งสองทีมที่กลางสนามเลยครับต้องขอขอบคุณทั้งผู้เล่นของ Yamin ครับแล้วก็ผู้เล่นของบางลำเจียกทุกคนครับ ยังไงหลังจบเกมก็เดินมาจับไม้จับมือกันครับ ในเกมอาจจะมีกระทบกระทั่งกันบ้างแต่ว่าเนี่ยจบเกมก็มาเป็นพี่เป็นน้องกันครับยังไง